สวัสดีครับ พบกับผม INLI MOMO นะครับ และขอต้อนรับสู่ Poscast ครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจว่าในเรื่องของความโง่นะครับ จากหนังสือโง่ศาสตร์ กฎพื้นฐานว่าด้วยความโง่เขลานะครับ ของคุณคาร์โลนะครับ ชิโปล่านะครับ คุณผู้ฟังเคยทำเรื่องอะไรโง่ๆกันหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเล่นโทรศัพท์จนลืมป้าย หรือว่าเลยป้ายรถเมล์นะครับ อาจจะเป็นการนั่งโง่ๆริมทะเลที่หลายๆคนชอบโพสต์กันนะครับ ว่าด้วยเรื่องของความโง่นะครับ โง่ศาสตร์ คืออะไร ทำไมเราต้องโง่นะครับ กฎของความโง่เนี่ยเป็นหนังสือที่ตีพิมพ์ออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะได้รับการหยิบยกนะครับ เอามาแปลเป็นภาษาไทยครับ เขาบอกว่าคนโง่อยู่รอบตัวเรามีจำนวนมหาศาลเกินความคิดและกำลังครองโลกใบนี้ สู้กับคนโง่นะครับ มันเหนื่อยกว่าสู้กับโจร คิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ การนั้นเราทุกคนนะครับ ก็ควรที่จะเข้าใจคนโง่และความโง่ เพื่อให้รู้เท่าทันและพร้อมรับมือกับพยานอันตรายที่กำลังคุกคามมนุษยชาติเลย คุณคาร์โล เอ็ม ชิโปล่านะครับ เป็นศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์นะครับ แห่งมหาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับ ผู้ประพันธ์หนังสือกฎพื้นฐานว่าด้วยความโง่เขลา ห้า ประการนะครับ The Basic Law of Human Stupidity หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะนำเสนอความจริงที่เป็นประโยชน์นะครับ ให้ทำความเข้าใจสังคมมนุษย์ ถ้าคุณผู้ฟังรู้จักดาร์วินนะครับ เราจะรู้เลยว่ามนุษย์ของเรานะครับ ถูกกำเนิดขึ้นมาไม่ต่างจากสัตว์ชั้นต่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนนะครับ หรือช้างก็ต้องแบกรับความรู้สึกลำบากนะครับ หรืออุปสรรคในการใช้ชีวิตนะครับ เจกเช่นเดียวกับมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยนะครับ แต่มนุษย์อย่างเราเนี่ยกับต้องทวีคูณนะครับ ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากขึ้นไปใหญ่นะครับ จากฝีมือของกลุ่มมนุษย์ด้วยกันเองนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นคนโง่นั่นแหละครับ แต่ต้องขอบอกไปก่อนเลยนะครับว่าหนังสือเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะถากถางหรือว่าทำให้เกิดทัศนคติที่ไม่ดีต่อคนนะครับ แต่เป็นเพียงการอธิบายนะครับ ว่าด้วยของจุลชีววิทยานะครับ ที่จำแนกสิ่งมีชีวิตนะครับ หรือว่าเป็นการอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ และตรรกศาสตร์นะครับ ให้เข้าใจถึงศาสตร์แห่งคนโง่นั่นเองนะครับ ในเรื่องของกฎพื้นฐานข้อแรกเลยนะครับ เขาบอกไว้ว่าเราทุกคนประเมินจำนวนคนโง่ที่เวียนวนอยู่ในสังคม น้อยเกินไปเสมอ โดยปราศจากข้อยกเว้น อาจจะฟังดู งงๆแล้วก็คลุมเครือนะครับที่บอกว่า คนโง่เนี่ยมัน น้อยเกินไปนะ แต่จริงๆแล้วบทความนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ และต้องประหลาดใจด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าคนที่เราเคยคิดว่าแบบเป็นคนฉลาดเนี่ยนะ บางทีก็กลับกลายเป็นคนโง่อย่างหน้าไม่อายเลย หรือวันแล้ววันเล่านะครับการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ต้องพบเจอกับคนโง่ๆนะครับที่แบบปรากฏตัวออกมาให้ให้เราต้องเดือดร้อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขับรถโง่ๆหรือ การทำอะไรโง่ๆที่แบบไม่คิดนะฮะทำให้เราต้องประสบพบเจอในชีวิตนะครับ ซึ่งกฎพื้นฐานเนี่ยเราเราแทนจำนวนคนโง่ไม่ได้นะครับแต่ขอบอกเลยว่ามันมีจำนวนอยู่จริงนะครับและขอแทนค่าเป็นมิวนะครับในสัดส่วนของคนโง่ในประชากรนะครับจากตรรกศาสตร์นะครับ ลากยาวมาที่กฎข้อที่สองนะครับเขาบอกไว้ว่า โอกาสที่ใครสักคนจะเป็นคนโง่นะฮะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคลิกลักษณะอื่นใดของเขาเลย เอ๊ะมันยังไง มันหมายความว่านะครับมนุษย์คนเราเนี่ยมันไม่ได้เท่าเทียมกันนะฮะ บางคนโง่บางคนไม่โง่นะฮะ และความแตกต่างนี้นะฮะธรรมชาติเป็นคนกำหนดครับ ใครสักคนที่เกิดมาโง่นะครับเช่นเดียวกับการที่เกิดมาผมสีแดงนะครับ เปรียบได้ดังกับว่านะครับคนโง่นะครับเกิดมาโง่เพราะพรหมลิขิตนะครับ อาจจะฟังดูเจ็บปวดนะครับแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ตามทฤษฎีของธรรมชาติแล้วนะครับ ไม่ว่ามนุษย์นะครับจะแพร่พันธุ์ที่ขั้วโลกเหนือหรือว่าแอฟริกาหรือว่าทุกภูมิภาคของโลกนะครับ ไม่ว่ามนุษย์จะเจริญก้าวหน้านะครับหรือว่าล้าหลังนะครับผิวสีแดงสีดำสีอะไรก็ตามครับ อัตราส่วนการเกิดของมนุษย์นะครับเพศหญิงต่อเพศชายเนี่ยทารกเกิดใหม่จะยังคงที่เสมอครับโดยทารกเพศชายจะมีมากกว่าเพศหญิงเล็กน้อยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับทำให้เรารู้ว่า ธรรมชาติกับตัวเลขเนี่ยเป็นสิ่งที่มันคงที่นะครับ ไม่ว่าจะยุคไหนนะครับอัตราส่วนการเกิดของมนุษย์จะยังคงเท่าเท่าเดิมเสมอนะครับ ข้อเท็จจริงนี้มันน่าทึ่งนะครับที่มันเกี่ยวกับความถี่ของธรรมชาตินะครับ อ้างอิงไปถึงความถี่ของคนโง่นะครับเช่นเดียวกันนะครับก็คือจะรักษาความถี่นะครับของคนโง่เนี่ยให้มีค่าเป็นมิวนะครับตลอดกาลนะฮะ ไม่ว่าจะยุคไหนเนี่ยคนโง่ก็จะมีค่าเป็นมิวเสมอนะครับ ซึ่งเราจะพบว่าคนโง่ในอัตราส่วนที่มันเท่าๆกันนะครับเช่นเช่นเดียวกับคนโง่ที่แบ่งเป็นกลุ่มทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนใช้แรงงานคนทำงานนั่งโต๊ะนะครับหรือว่านักศึกษาคณะผู้บริหารหรือว่าอาจารย์นะครับ ไม่ว่าเราจะวิเคราะห์อย่างไงนะครับสัดส่วนของคนโง่เนี่ยในหมู่ของเขานะครับก็จะเท่ากับมิวนะครับหมายความว่า ไม่ว่าคุณจะเอาความยากจนนะครับความด้อยการศึกษาหรือว่าการศึกษาชั้นสูงนะครับก็จะพบสัดส่วนเดียวกันในหมู่คนโง่นะครับสมมติคุณเอากลุ่มคนทำงานนะครับก่อสร้างมา คุณอาจจะคิดว่าเขาโง่นะครับแต่พอคุณเอาอัตราส่วนเข้ามาเนี่ย คุณจะพบในสัดส่วนเดียวกันกับคนที่ทำงานออฟฟิศหมายความว่าอย่างไงหมายความแบบว่าคุณเอาคนโง่ในกลุ่มคนก่อสร้างมาสิบคนเนี่ยอาจจะมีโง่อยู่สองคน และในออฟฟิศสิบคนเหมือนกันก็จะมีโง่อยู่สองคนเหมือนกัน เป็นเช่นนี้นะครับ ในทุกกลุ่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของอาจารย์มหาวิทยาลัยหรือว่าผู้ได้รับรางวัลโนเบลนะครับก็ยืนยันด้วยกฎของธรรมชาติอันนี้นะครับว่าจะมีสัดส่วนของมิวนะครับกลุ่มคนโง่ที่ได้รับรางวัลโนเบลเหมือนกันนะ ก็คือคนโง่อยู่ในทุกระดับชั้นนะฮะอยู่ในทุกชนชั้นของสังคมด้วยกฎข้อที่สองนะกลุ่มนี้ไม่มีข้อยกเว้นใดๆเลยนะครับไม่มีข้อยกเว้นเลยว่าเพราะว่าคนโง่เนี่ยจะมีสัดส่วนที่เท่ากันหมดฮะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือว่าประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสังคมเลิศหรูหรือว่าหลบซ่อนตัวท่ามกลางมนุษย์นะครับไม่ว่าจะปลีกวิเวกอยู่ในวัด หรือตัดสินใจใช้ชีวิตแบบทิ้งราคะนะครับยังไงเราก็ต้องเผชิญกับคนโง่ในสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ โดยเมื่อเราอธิบายถึงแนวคิดเกี่ยวกับความโง่นะครับก็จะจำแนกบุคคลนะครับออกเป็นสองจำพวกด้วยกัน ก็คือบุคคลที่ไม่ต้องการเข้าสังคมนะครับหรือว่า ทนทุกข์ทรมานนะครับกับการที่จะต้องไปพบปะผู้คนอื่นๆเป็นเรื่องที่พวกเขาจะต้องอดทนนะครับกับอีกคนกลุ่มหนึ่งก็ตรงกันข้ามเลยนะครับพวกเขากับ มีความสุขนะครับที่จะได้ไปพบปะผู้คนหรือใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นนะครับ ซึ่งพวกเขาไม่ยินดีเลยนะครับที่จะใช้ชีวิตคนเดียวพวกเขาต้องการมีคู่นะครับหรือว่าแต่งงาน จึงกล่าวได้ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมนั่นเองนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักพจน์นะครับหรือกลุ่มผีเสื้อสังคมนะครับพบปะกันอยู่ดีนะครับเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมันทำให้เมื่อเรานะครับมีหรือว่าไม่มีปฏิสัมพันธ์กัน ฝ่ายหนึ่งจะได้หรือเสียประโยชน์นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็ทำให้อีกฝ่ายได้หรือเสียประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่าเมื่อเราพบปะผู้คนใดสักคนหนึ่งเนี่ย อาจจะทำให้เราได้ประโยชน์ก็ได้หรืออาจจะทำให้เขาเสียประโยชน์ก็ได้ หรือการที่เราไม่ไปพบปะใครเลย อาจจะทำให้เราได้ประโยชน์ก็ได้หรือจะทำให้เขาเสียประโยชน์ก็ได้ มันเป็น ต้นทุนค่าเสียโอกาสนะครับ ทำให้เกิดเป็นกฎข้อที่สามขึ้นมานะ กฎที่สามเนี่ยว่าด้วย คนโง่เนี่ยคือคนที่สร้างความเสียหายแก่คนอื่น หรือกลุ่มอื่น ทั้งที่ตนเองไม่ได้รับประโยชน์กระทั่งได้รับความเสียหายด้วยซ้ำกฎข้อนี้เนี่ยทำให้คนโง่เนี่ยจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่ทำให้ตัวเองเสียหายไม่พอ ทำให้คนอื่นเสียหายด้วยนะนั่นคือคนโง่นะ จึงแบ่งนะแบ่งอีกรอบหนึ่งนะแบ่งคนนะครับออกเป็นสี่ประเภทนะครับหลักๆเลยได้แก่คนฉลาดนะครับคนฉลาดคืออะไรคือคนที่ทำให้ตัวเองได้ประโยชน์และคนอื่นก็ได้ประโยชน์ด้วย คนที่สองก็คือคนกระจอกครับ คนกระจอกเนี่ยตัวเองไม่ได้รับประโยชน์นะครับแต่คนอื่นได้รับประโยชน์ครับ กลุ่มที่สามคือกลุ่มคนโฉดครับกลุ่มคนนี้เป็นกลุ่มคนเห็นแก่ตัวนั่นเองนะครับก็คือตัวเองได้ประโยชน์ครับแต่คนอื่นไม่ได้ประโยชน์นะเป็นคนโฉด กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มคนโง่เองเนี่ยนะครับที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเองก็เดือดร้อนด้วยนะ โดยที่คนคนหนึ่งนะครับจะทำเรื่องที่ส่งผลดีแก่ตัวเองนะครับ และก็ทำความเสียหายให้แก่เราเนี่ยเป็นเรื่องที่ ทุกคนน่าจะพบเจอนะครับก็คือกลุ่มคนโฉดนะ คนที่ ทำงาน มาอยู่กลุ่มเดียวกับเราแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้รับประโยชน์ไปนะฮะ แต่ก็ซ้ำเราต้องทำงานด้วยอะไรแบบนี้นะครับเป็นกลุ่มคนโฉดซึ่ง หลายคนก็อาจจะเป็นคนโฉดด้วยนะฮะ แต่การที่เราจะต้องใช้ชีวิตกับกลุ่มคนพวกนี้นะครับ เราจะใช้ชีวิตยังไง โดยที่ การแจกแจงความถี่ของกลุ่มคนพวกนี้นะครับ จะมีความไม่คงเส้นคงวานะครับ ต้องบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นคนฉลาดคนกระจอกหรือว่าคนโฉดมาใช่ไหมครับ เอออาจจะเป็นคนโง่ก็ได้ ทุกคนมีพฤติกรรมที่บางครั้งก็เป็นคนแบบนี้บางครั้งก็เป็นคนแบบนี้นะครับแต่การกระทำพื้นฐานส่วนใหญ่นะครับจะตีกรอบว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะครับคุณต้องทำค่าเฉลี่ยของตัวเองขึ้นมานะครับว่า โดยปกติแล้วกับคนคนนี้คุณเป็นคนไหนกับเขาคุณเป็นคนกระจอกให้กับนาย เอ หรือว่าคุณเป็นคนฉลาดให้กับนาย เอ คุณต้องเป็นคนตัดสินใจหรือว่า วิเคราะห์ตัวของคุณเองนะครับ โดยที่จะพูดถึงในเรื่องของ ความโง่และอำนาจนะ ก็คือทำไมคนโง่ถึงยังมีอยู่มีอยู่ไม่พอใช่ไหมตามกฎข้อที่สองก็คือคนโง่มันจะมีอยู่ในทุกชนชั้น แต่นี้กลับได้รับอำนาจหรือว่าเป็นผู้นำได้ด้วยอ่าเหมือนเป็นผู้นำประเทศตอนนี้นะ สองปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้คนโง่เนี่ยยังมีอำนาจและเป็นผู้นำได้ก็คือการที่โครงสร้างทางสังคมนะครับมันเอื้อให้คนโง่พวกนี้ได้รับตำแหน่งเข้าไปครับเพราะอะไร เพราะว่าสมมติระบอบประชาธิปไตยใช่ไหม มีการเลือกตั้งก็จริง แต่อย่าลืมนะครับว่าสัดส่วนมิวของคนโง่เนี่ยมันมีอยู่ในทุกระดับหมายความว่าในการเลือกตั้งที่แสนจะงดงามเนี่ย คุณก็กลับมอบโอกาส ให้กับคนโง่เหล่านี้ได้เลือกคนโง่ เข้าไปเป็นผู้มีอำนาจ ก็คือ คนโง่คนเลือกคนโง่เข้าไป เป็นผู้นำนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแสนยานุภาพของความโง่เลยนะ เราไม่อาจจะเข้าใจได้นะครับว่าอำนาจทางสังคมเนี่ยการเมืองหรือว่าสถาบันเนี่ยส่งเสริมคนโง่เนี่ยให้ทำลายล้างคนโง่นะ อำนาจของคนโง่เนี่ยเราไม่สามารถหาเหตุผลได้นะหนังสือเล่มนี้กล่าวไว้ว่าคนมีเหตุผลอย่างเราๆเนี่ยหรือว่าคนที่เข้าใจพฤติกรรมคนฉลาด เราอาจจะเข้าใจพฤติกรรมคนโฉดใช่ไหมก็คือ การกระทำในรูปแบบที่เขาต้องการให้เขาได้ เขาต้องการให้เขาได้และคนอื่นไม่ได้ เช่นการขโมยตังค์ผมต้องการเงินหนึ่งร้อยบาทผมก็ไปขโมยหนึ่งร้อยบาท ผมได้เงินมาหนึ่งร้อยบาทเขาเสียไปหนึ่งร้อยบาท เนี่ยคือพฤติกรรมของคนโฉดนะครับตัวเองได้เขาเสีย เราพอยังเข้าใจได้ แต่พฤติกรรมของคนโง่นะครับเราไม่สามารถเข้าใจได้เลยนะครับ กฎข้อนี้นะครับกล่าวไว้ว่าคนโง่เนี่ยจะรังควานเราโดยไร้เหตุผล ไร้แผนการไร้รูปแบบและสถานที่ที่คาดไม่ถึงโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ประโยชน์อันใด ไม่มีหลักการใดบ่งบอกได้ว่าคนโง่จะเล่นงานเราเมื่อไหร่อย่างไรและทำไมเนี่ย คุณจะต้องเผชิญกับคนโง่โดยสมบูรณ์แบบนะ คุณไม่สามารถรับมือได้เลยนะครับเหมือนกับเปลวเพลิงที่แผดเผา <laughs> ว่าอย่างนั้นเลยนะ มาพูดถึงกฎข้อที่สี่กันดีกว่านะครับกฎข้อที่สี่กันแล้วนะครับ กฎที่สี่เขาบอกว่าเราเนี่ย มักจะประเมินอำนาจทำลายล้างของคนโง่เนี่ยต่ำเกินไป ก็คือเรามักลืมไปว่าเราไม่ควรไปยุ่งอ่ะคือเราประเมินคนโง่ต่ำเกินไปคิดว่าเราจะแบบเอ้ยคนโง่เราหลอกใช้ได้ แต่ไม่ใช่เลยครับมันเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับเราควรหลีกเลี่ยง ซึ่งทำได้ยากอยู่ดี คนฉลาดนะครับกับคนโฉดเนี่ยจะไม่ตระหนักถึงความโง่นะครับเพราะว่าจะไปหมิ่นประมาทเขาหรือว่าไปหยามเขาว่ามึงมันโง่นะครับ แทนที่จะหนีนะครับหรือป้องกันตัวนะครับคนฉลาดกับคนโฉดจะไม่ทำนะครับเพราะว่าเหลิงนะ นี่เป็นความเข้าใจผิดมหันต์เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ คนโง่นะได้บริหารพรสวรรค์ของตัวเองนะครับ การที่เราไม่หนีเขา การที่เราใช้ประโยชน์จากคนโง่นะครับ มันทำให้คนโง่ได้ใช้พรสวรรค์ของเขา และความผิดพลาดนี้นะครับ ก่อให้เกิดผลเสียหายอย่างร้ายแรงเลยนะครับ การที่คุณเนี่ยไปใช้งานคนโง่เนี่ย ทำให้มาถึงข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อที่ห้า คนโง่เนี่ยสร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ เป็นระดับมหาภาคนะครับ กฎที่ห้าเนี่ยปรับไว้ว่าคนโง่เนี่ยเป็นคนที่อันตรายที่สุดเลยนะครับ อันตรายที่สุดยิ่งกว่าคนโฉดอีกนะครับ เพราะอะไรนะครับ ลองคิดดูให้ดีนะครับ หากเมื่อเราเอาคนโฉดสมบูรณ์แบบนะครับ ที่ ยักยอกเงินใช่ไหมครับ จากบัญชีคนอื่นมาเข้าตัวเอง แต่นั่นยังหมายความว่า เงินยังอยู่ในระบบนะครับ เงินไม่ได้หายไปไหนนะ สังคมก็ยังจะคงที่นะครับ มีเงินร้อยล้าน คนโฉดขโมยไปร้อยล้าน ก็ยังไปอยู่ที่คนโฉดร้อยล้าน คนโฉดก็เอาไปใช้จ่ายอยู่ดีนะครับ เงินยังคงอยู่คงที่นะครับ ไม่เกิดหายนะใหญ่หลวงนะครับ แต่ไม่เจริญนะครับ บ้านเมืองก็จะเท่าเดิมคงที่นะครับ แต่ถ้ามีคนโง่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ทำให้เกิดผลเสียทั้งตัวเองและคนอื่นนะครับ บอกเลยครับว่าชิปนะครับ เพราะมันจะทำให้สังคมสังคมนั้นนะครับ ยากแค้นและก็ลำเค็ญครับ อ่า ลองคิดดูดีๆนะครับ เหมือนเราตอนนี้หรือเปล่านะครับ ที่มีแต่แย่ลงแย่ลงนะครับ เพราะเป็นคนโง่นะครับ มันไม่ใช่คนโฉดนะครับ จากการคิดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะศึกษาในประวัติศาสตร์ยุคคลาสสิกนะครับ ยุคกลางยุคใหม่หรือยุคปัจจุบันนะครับ เราก็ต้องทึ่งกับข้อเท็จจริงที่ว่านะครับ แม้ประเทศที่ก้าวหน้าก็ยังมีสัดส่วนคนโง่เท่ากับมิวนะครับ มิอาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ และประเทศที่กำลังล่วงลงเหวนะครับ สัดส่วนคนโง่ก็ยังอยู่กับมิวเช่นเดิมนะครับ แต่เป็นสัดส่วนคนโง่ที่มากกว่านะครับ มันมีคนฉลาดน้อย คนโง่อาจจะเท่ากัน แต่ว่ามีคนกระจอกเยอะ และก็มีคนโฉดเยอะ มันเลยฉุดประเทศนี้นะครับ ให้เป็นโครงสร้างที่ถดถอยนะครับ และก็เป็นประเทศที่กำลังดิ่งลงเหวนั่นเองนะครับ สรุปนะครับว่ากฎห้าข้อมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ย เราทุกคนประเมินคนโง่ที่อยู่ในสังคมน้อยเกินไปนะครับ มันมีเยอะมากนะครับ กฎที่สองนะครับ โอกาสที่ใครสักคนจะโง่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพหรืออะไรของเขาเลยนะครับ คนโง่ก็คือคนโง่นะ กฎข้อที่สามก็คือคนโง่ สร้างความเสียหายแก่คนอื่น หรือกลุ่มอื่นทั้งที่ตนเองไม่ได้รับประโยชน์นะครับ หรือกระทั่งทำความเสียหายแก่ตนเองด้วยซ้ำนะ กฎที่สี่กล่าวไว้ว่าคนไม่โง่มักจะประเมินอำนาจทำลายล้างของคนโง่ต่ำเกินไปนะครับอย่าประเมินต่ำนะครับเพราะว่าคนโง่เนี่ย คุณต้องประเมินมันสูงๆไว้นะครับต้องตั้งการ์ดปกป้องเลยนะครับอย่าไปคิดว่าคนโง่เราจะหลอกใช้เขาได้นะครับข้อที่ห้านะครับคนโง่เป็นคนที่อันตรายที่สุดนะครับทางที่ดีอย่ายุ่งนะครับหรือใช้ประโยชน์จากเขานะครับควรเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ และนี่ก็คือกฎพื้นฐานนะว่าด้วยความโง่เขลานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังอาจจะฟังดูแล้วงงหรือว่าอาจจะ ฟังดูแล้ว เอ๊ะยังไงนะครับ สำหรับใครที่อยากอ่านในฉบับเต็มนะครับแนะนำนะครับให้ไปซื้อมาอ่านกันได้นะครับในโง่ศาสตร์กฎพื้นฐานว่าด้วยความโง่เขลานะครับของคุณคาร์โลนะครับชิโปล่านะครับเป็นหนังสือที่ก็ทำให้เราตระหนักนะถึงว่า เอ๊ะคนโง่มันก็มีกันอยู่ในทุกระดับชั้นเลยเหรอ คนโง่ไม่ได้มีแค่ชนชั้นล่างนะครับแต่มีไปถึงชนชั้นบนและผู้นำเนี่ย และบางครั้งคนโง่ก็ทำให้ประเทศพังทลายได้เลยนะเหมือนเราเราตอนนี้ก็ว่าได้นะ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังนะครับที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์หรือว่าเข้าใจในเรื่องของ จุลชีววิทยาของมนุษย์มากขึ้นนะครับหรือในเรื่องของสถิติธรรมชาติหรือความเป็นไปนะครับยังไงทาง INLI MOMO นะครับจะหยิบยกเนื้อหาสาระดีๆหรือบทความจากในหนังสือหรือเรื่องราวต่างๆนะครับมาเล่าสู่กันฟัง เรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือว่ามีข้อความดีๆหรือข้อคิดเห็นอย่างไรก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับรับฟังทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ